สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ คบดาราอายุห่าง 20 ปี ทูน หิรัญทรัพย์ เปิดตัวแฟนใหม่ คบดาราตัวย่อ K อายุห่าง 20 ปีมานาน 4 ปี เชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับทูน หิรัญทรัพย์ โดยเฉพาะเหล่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน อดีตคาสโนวาวงการบันเทิง และต้องบอกเลยค่ะว่า ทูน หิรัญทรัพย์นั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานกว่า 40 ปีล่าสุดทางด้านทูน หิรัญทรัพย์ได้ออกมาอัปเดตดวงตาหลังจากที่ป่วยเป็นโรคต้อหิน โดยได้กล่าวว่า ดวงตาข้างขวามองไม่เห็น 100% ส่วนข้างซ้ายก็กำลังรักษาอยู่ หมอบอกเหลือประมาณ 30% ค่ะ เราใช้ชีวิตอยู่มาแบบนี้มาเป็นปีแล้ว ก็ค่อนข้างชิน ภายนอกคนมองไม่ออก เมื่อปีที่แล้วก็จะเปลี่ยนกระจกตามา อีกทั้งยังมีปัญหาสุขภาพคือเส้นเลือดหัวใจตีบ 3 เส้น ทำบอลลูนไป 2 เส้นพอมันตีบปั๊บ มันก็เหมือนกับหลอดน้ำ เลือดไม่ไป มีอาการปวดนู่นนี่ ก็เลยไปหาหมอ หมอเขาฉีดสีก็เลยรู้ว่ามันไปตันอยู่ตรงนั้น นอกจากนี้ทูน หิรัญทรัพย์ยังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องหัวใจด้วยค่ะว่า ตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวสวยรายหนึ่ง อายุห่างกัน 20 ปี อีกทั้งยังเป็นคนในวงการตัวย่อเค เป็นฟรีแลนซ์ไม่สังกัดช่อง แต่จะบอกว่าไม่ใช่คนสวยอะไรมาก สวยที่ใจ โดยได้พบรักกันในกลางกองถ่ายคบมาได้ 4 ปีแล้ว พร้อมกับฝากบอกด้วยค่ะว่า สาวเคเราคบกันมานาน เราก็คิดว่าเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักกัน มาเป็นเพื่อนที่รู้ใจกัน ดูแลซึ่งกันและกัน ผมก็คิดว่าคงไม่ช้าไม่นานก็คงจะปิดไม่มิด ยังไงก็ขึ้นอยู่กับน้องเขานะครับ ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่ งานนี้ก็ทำเอาบรรดาขาเผือกตอมกระตุกกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ว่าสาวเคจะเป็นใครกันนะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ